สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้นะครับ พามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องครับ เลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้าในงวดที่ผ่านมา งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาละเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีแต่คักๆมีแต่เด็ดๆเด้นะครับพี่น้องบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผล ประการทั้งปวง นะครับเป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของคนข้อหวยนะครับเฮียจัดให้พี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาใบนี้แตกบนแตกล่างเด้นะครับเพิ่นว่าข้างล่างนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่ามีหาสองนำเด้นี่ นะครับหาสองนี่ออกข้างบนเนาะนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่สองสองเด้พี่น้องครับป๊าดที่โทษนะครับ ของคนข้อหวยในงวดที่ผ่านมาเด้อ งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาละเด้อพี่น้องครับ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคนข้อหวยเลขล่างเพิ่น วิ่งเจ็ดรองศูนย์พี่น้องผมนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หกนะครับ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปดแล้วก็เจ็ด หก นะครับเพิ่นเน้นศูนย์ สามเด้อนะครับกับเจ็ด หกนะครับตัวเน้น สองหางนี้ว่าสันเถาะนะครับเพิ่นว่ากันเบิ่นนำสอง หนึ่งกับหาหนึ่งพี่น้อง งวดที่ผ่านมา ตำแหน่งโชคลาภเพิ่นอยู่นี่พี่น้องครับนี่ อยู่หาสองกับอยู่สองสองนี่ตำแหน่งโชคลาภ นะครับ แสดงว่างวดนี้ตำแหน่งโชคลาภก็ต้องอยู่นี้นะครับนี่สองหนึ่งนี่พี่น้องกับศูนย์สามนี่เด้นะครับจับตาเด้อพี่น้องครับจับตาเด้อนะครับข้อมูลแนวทางของ คนคอหวยพี่น้องผม แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์กุ้งนะครับใบนี้ หกห้าสี่ แปดห้าสาม หกห้าห้า แปดหกสี่ สองตัวนี่ห้าสี่หกสี่ ห้าห้าห้าสามพี่น้องครับ เพิ่นว่าข้างล่างนี่หนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็กันสุยสองศูนย์นำหมสันนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์กุ้ง พี่น้องผม ตามมาด้วยคนสรอกราวนะครับพี่น้องครับคนสรอกราวหาหนึ่งหาสามหนึ่งห้าสามห้าหกหนึ่งหกสามหนึ่งหกสามหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์นิตยาพี่น้องครับข้างบนสิบชุดของเพิ่น นะครับก็สิมีสามศูนย์ สามหก สามสอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หกสี่ หกห้า หกสองและหกเก้านะครับข้างบนสิบชุดของอาจารย์นิตยานะครับผู้เพิ่นแบ่งปันพี่น้อง อันนี้ของหวยชุ่มแพนะครับเป็น เลขกลางเพิ่นเนาะนะครับเบิ่งตามสูตรนี้นะครับ ห้าสอง ห้าสามกับห้าสี่เด้อพี่น้องเด้อห้าสอง ห้าสามกับห้าสี่ ห้าสองนี่เลขตัวเก่างวดหนึ่งหันเนาะนะครับเพิ่นออกข้างบนงวดหนึ่งหันก็บ่แน่เด้ งวดก่อนออกข้างบนงวดนี้มาออกข้างล่างก็ได้นะครับห้าสองนี่ก็ได้เนาะอีหยังก็บ่แน่บ่นอนพี่น้องคันขึ้นมักก็เฝ้าหาลอตเตอรี่โลดเด้อ นะครับ เอาพามาที่ยายแล่นะครับยายแล่ใบนี้งวดที่ผ่านมาสองหาเพิ่นมาเป็นตัวกลับนะครับเลขออกห้าสองพี่น้อง สองงวดต่อเนื่องแล้วเด้อยายแล่ใบนี้นะครับใบพื้นสีเหลืองๆนี่เนาะ วันนี้สิบหกธันวาคมนะครับพี่น้องครับ สามหก สามเจ็ด ห้าสาม ห้าหกและสามสี่นะครับจะทางนี้ จะทางนี้หกแปด หกเก้า สองหก สองห้ากับเก้าสาม พี่น้องผมนะครับข้อมูลแนวทางของยายแล่นะครับ เพิ่นมาคู่กันกับสามตัวเพิ่นสีชมพูนะครับสำหรับสูตรนี้เนาะ สี่สามหก สี่สามเจ็ด หกห้าสาม ห้าหกแปด ห้าหกเก้า สองห้าหก เก้าสามสี่ หกเก้าสาม ห้าสองหกและแปดสองห้านะครับสามตัวของยายแลสูตรนี้นะครับเพิ่นคู่กันพี่น้อง คำว่าฮักมันเฮียถิ่มใสพี่น้องครับอาจารย์แอดประชาสามห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปด สามห้าแปดนะครับพี่น้องครับ และก็ตามมาด้วยอันนี้เป็น ชุดสรุปนะครับของอาจารย์แอดปุรินนะครับพี่น้องครับข้างบนนี่เด่นหกเด้อ สามตัว เจ็ดสี่หก หนึ่งสองหก หนึ่งเก้าสอง เจ็ดสามสองนะครับสองตัวกับสองหก หกสอง สี่หก สามสองกับเก้าสอง แล้วก็ข้างล่างนี่เด่นหานะครับพี่น้องครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกและห้าเจ็ด เพิ่นว่ากลับตัวนำมาสั่นนะครับของแนวทางของอาจารย์แอดปุริน พี่น้องผม หวยหลวงปู่อีกใบหนึ่งนะครับใบนี้เป็นใบที่สองผู้ดีเห็นมาขออนุญาตเอามาสู่เบิงพี่น้องครับศูนย์สี่หก ศูนย์หกแปด ห้าสี่และแปดสี่เด้อนะครับหวยหลวงปู่ แล้วก็ตามมาด้วยอันนี้เป็นสามตัวบนชุดเน้นของอาจารย์ทวีชัยสำแดงนะครับพี่น้องครับ สามห้าเก้านี่แหละพี่น้องอวยไปอวยมาเนาะนะครับอาจารย์เพิ่นอวยบ่ครบหกเถื่อได้เพิ่นอวยแค่สี่เถื่อเนาะ สามเก้าห้า ห้าสามเก้า เก้าห้าสามนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นข้อมูลแนวทางของ อาจารย์ทวีชัยสำแดงนะครับ ข้อมูลของเกษตรหน้ายาพี่น้องงวดที่ผ่านมาในสองสองเพิ่นมานะครับนี่ เพิ่นเน้นให้สองสองเนาะนะครับในชุดเต็มนี่ก็สองสอง อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเด้อ งวดนี้นะครับพี่น้องครับชุดเต็มของเพิ่นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้ากับห้า ห้า นะครับหูดลางหนึ่งกับห้าพี่น้องหูดลางเด้อ เพิ่นเน้นศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ด ครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเพิ่นเข้าอยู่ตำแหน่งห้า ห้านี่แหละพี่น้องนี่ ตำแหน่งเดียวกันกับสอง สองเนาะ นะครับ และก็ตามมาด้วยสายลับขนมไทยใบนี้ของจ่าดำ พารวยนะครับ เป็นงวดแรกที่ที่แดงเอาข้อมูลแนวทางของจ่าดำเพิ่นมาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อ เจ็ด ห้า แปด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า หกและห้า เก้าพี่น้องครับ คันมานน้ำเพิ่นกะนี่แหละนะครับหมองแบ่งปันน้ำใจก็ได้นะครับข้อมูลแนวทางจากจ่าดำพารวย นะครับ เอาพาพี่น้องมาที่ อาจารย์ราชนกมีโชคบาทนี้นะครับ อันนี้เป็นสรุปล่างเน้นล่างของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีสองหางพี่น้องครับเพิ่นว่าหลุดล่างเจ็ดว่าสั่นเพิ่นจับให้ศูนย์ เจ็ด กับห้า เจ็ดนี่พี่น้องศูนย์ เจ็ดกับห้า เจ็ดนี่ นะครับ น้ำหนักซ้ำกันเนาะนะครับเพิ่นเฮ็ดเครื่องหมายถูกสามอันซ้ำกันนะนะ ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ดพี่น้องครับ ห่วย อย่าว่าศูนย์กับห้าจับกันเถอะเว้ยเนาะนะครับเอา ข้อมูลแนวทางข้างล่างเด้อนะครับของอาจารย์รัชนกมีโชค แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์จุ๋มนะครับใบนี้ก็ได้สี่ ห้า ศูนย์ แปด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ สี่และแปด เก้านะครับพี่น้องครับอาจารย์จุ๋มนะครับโอ้เป็นแบ่งปันมาตั้งแต่วันที่เจ็ดเนาะ ตามมาด้วยอันนี้เป็นเลขกำลังวันอังคารของอาจารย์แอดทะเลใจ ใบนี้จังแมนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าคลิป อี พี ที่เท่าใดนอที่แดงเอาสู่พี่น้องเบิ่งอยู่ อันนั้นนั่นที่แดงเห็นมาจากหม่องอื่นเนาะก็คิดว่าแม่นซะเด้ บัดไปเบิ่งหม่องเพิ่นซะแท้แล้วเพิ่นมีใบนี้มานะครับพี่น้องครับก็ให้ยึดถือเอาใบนี้เด้อ นะครับของอาจารย์แอดทะเลใจ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปดแล้วก็สาม สามนำนะครับ เลขกำลังวันอังคารเพิ่นเนาะคิวได้พี่น้อง สำหรับเลขกำลังวันของอาจารย์แอดทะเลใจนี่นะครับ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นกะพักสูตรนะครับเพิ่นบ่มาซั่นเด้ เอาย้ายผาเด้อนะครับใบนี้พี่น้องผมสอง ห้า เจ็ด สอง ห้า สาม เจ็ด สาม สอง เจ็ด สาม ห้า นะครับสองตัวท้ายเจาะหมวดห้าเพิ่นว่าจังซั่นนะครับ ห้า เจ็ด ห้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่นะครับพี่น้องครับขอบุญแนวทาง ของยายผาพี่น้องผม อันนี้ของแอดโตกองฟ้าเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้า กับห้าเจ็ดนะครับพี่น้องครับเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้าและห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับของอาจารย์เขยบุรีรัมย์พี่น้องครับเพิ่นออกมา เน้นย้ำเนาะเพิ่นว่าฟันล่างห้าเจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ ฟันล่างห้าเจ็ดเม็ดเดียวเด้ออาจารย์เขยบุรีรัมย์พี่น้องผม คนใจรักนะครับหนึ่งห้าเจ็ด สองห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด หกห้าห้า แปดสามห้านะครับพี่น้องครับเด่นหากับเจ็ดบนล่างเนาะคนใจรัก ครับโอ้ยเห็นเลขนี่ย่ำเลยทีแดงเลยตื่นยุบตื่นยุบโหลด มาในกระไข่งวดนี้ก็ได้ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์วุฒิพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่หาสองเพิ่นมาเด้อนะครับนี่ นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ล่างเด่นเจ็ดพี่น้องครับร่องหากับหกเพิ่นจับคู่หาเจ็ดหาหก หกเจ็ดหาหนึ่ง นะครับเด่นหาเจ็ดกับหกเจ็ดนี่ นะครับแล้วก็ตัวกันหาศูนย์หกศูนย์กับหกหนึ่งพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์วุฒินะครับ แนวทางของอาจารย์แอดเบดผ้ารวย พี่น้องครับ สี่ศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าและเก้าหนึ่งนะครับเจ็ดเก้าก็เก้าหนึ่งเพราะว่ากันลื่นว่าสั้นนะครับอาจารย์แอดเบดผ้ารวยพี่น้องครับสิบหกธันวาคมสองห้าหกแปด เอาที่แดงภาพพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลของอาจารย์แอดอาโนนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเด่นหาเพิ่นหาสองเพิ่นมาตรงๆเลยพี่น้อง มาทางเทิงตรงๆเลยว่าสันต่อไปนะครับ สำหรับงวดนี้พี่น้องครับสิบหกธันวาคมหาคือเก่าเลยพี่น้องครับหาคือเก่าเด้อ นะครับสามตัวนี้หนึ่งหาสี่นะครับสองตัวนี้หาสี่เด่นกว่าหมู่เนาะ หางร่องนี่ก็หาหนึ่งหาสามกับหาเจ็ดพี่น้อง ห้าหนึ่งห้าสามและห้าเจ็ดเด้อนะครับข้อมูลแนวทาง ของอาจารย์แอดอาโนเนาะนะครับ ที่แดงที่แดงพาดอ่าพาด ปกคลิปเป็น สำนักดังเพิ่นเทใจให้เลขนี้นะครับเลขนั่นก็คือ เลขห้าเจ็ดนี่แหละพี่น้อง นะครับ ที่แดงรวบรวมเฉพาะในคลิปนี้บ่ได้เอามาทุกใบเลยนะครับอันที่จริงเพิ่นให้ห้าเจ็ดหลายกว่านี้อยู่ในคลิปนี้ก็ได้ ยกมาตั้งแต่นี่แหละนะครับพี่น้องครับอาจารย์แอดอาโนเนาะห้าเจ็ดอาจารย์วุฒินี่ก็ห้าเจ็ดพี่น้องครับเกษตรหน้ายานี่ก็ห้าเจ็ดเนาะนะครับ อาจารย์แอดโตนี่ก็ห้าเจ็ดนะครับอาจารย์เคยบุรีรัมย์นี่ห้าเจ็ดเพิ่นฟันตั้งแต่เลขออกที่แรกคุณอาจารย์เคยบุรีรัมย์ เท่าที่ที่แดงเห็นที่แดงก็ว่าแม่นเล่านั่นล่ะเป็นผู้ให้ห้าเจ็ดก่อนหมู่สำหรับอาจารย์เคยนี่เลขออกแล้วเพิ่นก็โพสต์โลดนะนะนี่นะครับ เลขตรงกันหลายสำนักหลายอาจารย์นี่ก็ถือว่า เป็นนัยยะที่สำคัญนะครับพี่น้องครับก็อย่ามองข้ามเด้อหลายผู้หลายคนว่าคันมันดังหลายมันบ่มา ก็บ่แน่เด้พี่น้องครับดังหลายบ่มาก็แม่นอยู่แต่ว่าก็อาจจะมาก็ได้เนาะนะครับคันมักก็ฟ้าวหยิบฟ้าวหาลอตเตอรี่ไว้แน่นะครับ ออกมาเพิ่นสิเสียใจเด้โอ้ยเห็นอยู่หั่นบ่เอาว่ามันสิบ่มาเพิ่นสิว่า กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆเด้อนะครับเขามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจทิดแดงนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่นำกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ นะครับขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นำเด้อนะครับอาจารย์ครับทุกๆภาพนำโชคลาภนั่นละ เออเฟื่อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ